จัด เฮ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงไอ้เฮียกูทำเฮียอะไรเนี่ย ดูก่อนคือเฮียอะไร คืออะไรอ่ะ คืออะไรลุงไก่ ลุงไก่คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
Battle Royale
เป็นแบบไหนอ่ะ เป็นแบบไหนอ่ะ ลองดูดิว่ามันคืออะไร
คือมันมีอะไรอ่ะ
อะไรจีดิมึงว่าอะไรนะ
ไปนะลุง
จีว่าอะไรอ่ะ
พี่เต๋อ
มันหน่วงหน่วง
อยู่แถวบ้านพี่อ่ะพี่เต๋อ
ไม่ได้กินว่าอะไรจีอะไรไม่มีคนเทรดอะไรอ่ะ
อ๋อบัตรผมไม่มีบัตรประกันแต่เมื่อตอนหัวค่ำจะไม่มีคนเทรดไง
อ๋อเหรอ อะไรใครไม่มีคนเทรดหมายถึงใครไม่มีคนเทรด
คือเขาบอกให้รอปลอดภัยก่อนนะแล้วค่อยเทรด
หมายถึง
คุณลุงสวัสดีครับ
เตียตีอะครับผมขอเขาแล้วเขาบอกว่ารอปลอดภัยก่อนแล้วค่อยไปเทรดอะ
อืม รู้ได้ไงว่าเป็นแบบนี้เขาเอามา test กันแล้วเหรอ อันนี้คุณทุกคนดูรู้ได้ไงเป็นไอดงไอดอปอะรู้ได้ไงอ่ะ
นี่คือเล่นอะไรวะเราจะได้เล่นปะ
นี่ผมยังไม่รู้เลยนะ อ๋อมั่ว มันมีเมืองอื่นเหรอใช่เหรอ ไอเซิร์ฟมาขับรถไปเองไปนอนก่อนผมสลบแล้ว เออผมยังไม่รู้เลยฮะ 40 วิเดี๋ยวดูกันว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ในวงเหรอ ผมวาร์ปไม่ได้เลยเดิน ลองดูดิคืออะไรอย่าง
แล้วชุด
อุ้ย อ๋อไอ้นี่เราเคยมาลงแล้วแล้วมาปรับให้มันเป็นในเกาะนี้ มันเป็นเว็บไซต์ที่เราเคยมีที่เราเคยเล่นอ่ะเก็บของอ่ะ ที่เอามาลงตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะที่เราแยกเซิร์ฟเล่นอ่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยชนต้นไม้ตายไปเนี่ยไอ้สัตว์ หนึ่ง สัตว์แล้วเก็บเชี่ยอะไรเนี่ย มันเก็บเพี้ยอะไรเนี่ยมันแล้วของมาอยู่ตรงไหนเนี่ยไอสัตว์ นี่ไงเชี่ย แล้วชักปืนออกมายังไงจี เชี่ยโคตรเท่ไอสัตว์ ไม่มีกระเป๋ากูลืม ยานี่ยา แล้วกูก็ แล้วยาอยู่ตรงไหนแล้วปั๊มยากดเคี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เคี้ยปืน นี่คือกูแดกอะไรไปวะ เอ้าชั่วปืน ดูวงก่อนวงบีบ เชี่ยปืนอย่างเยอะไอสัตว์ลงถูกที่จัด ปืนพกว่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเปลี่ยนปืนไอ้นี่ยังไงอ่ะต้องกดอะไรอ่ะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นปืนอันนี้มี30นัดอันนี้ยา F อ๋อเนี่ยเปลี่ยนเป็น AK แล้วแล้วจะกด AK เอายังไงไอ้เหี้ย
Sound
เฮ้ยแล้วกดเอา AK เอาออกมายังไงอ่ะ
activated.
พี่เลื่อน scroll เมาส์อะพี่
อ๋อ
พี่ก็กด
อ๋อ
G เพื่อแบบหยิบออกมาครับ
อ๋ออ๋อเหี้ยอ๋อ อ๋ออ๋อกูมีเมดคิดไอ้สัสแหลม อย่า
Sound microphone muted.
อ๋อกูต้องทิ้งระเบิด เหี้ยวงมาแล้วกูต้องเข้าวง เก็บยาก่อน เมดคิด กระสุน150นัด เมดคิดเต็ม เชี่ยตกใจหมด ไหนกูลองใช้ดิว่ามันเป็นไงวะ ไม่ค่อยใช้ก็ได้ค่อยลอง เชี่ยปืนดีจัดไอสัตว์นั่นนะ ปืนพกดีกว่า ลองปั๊มยาดิปั๊มไงวะ เอาอย่าทาปั๊มยา เอาเหี้ยเจ๋งเอาไอ้เหี้ยปั๊มเอา เหี้ยเหี้ย ไหนแม่งวะ เชี่ยวงไกลจัดไอ้สัตว์ จะดีดจัด เฮ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงไอ้เฮียกูทำเฮียอะไรเนี่ย เข้าวงก่อน กูกดเฮียอะไรวะเนี่ย แล้วกูลุกยังไงเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าวงก่อนไอ้สัสกูลุกไม่ได้ไอ้เฮียแป๊บนึงกูลุกไม่ได้กูลุกไม่ได้กูลุกไม่ได้กด ไม่ไปวะ แป๊บนึงกูลุกไม่ได้เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเดี๋ยวตายจับมือกันจับมือกันไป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 เข้าวงก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ครับผมได้ครับได้ครับได้ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ไอ้เฮียกูลุกไม่ได้ไอ้สัส
กดอีกทีนึงครับมันลุกอะ
เอาเหรอว่าเราสองคนตายว่ะไอ้เหี้ย ไปไปไป รอแม่งหมดรอแม่งให้หมดนะรอแม่งให้หมดนะ ในกฎไม่มีห้ามเว้ยไอ้เหี้ย ข้างหน้าข้างหน้ามีตัวหนึ่งข้างหน้ามีตัวหนึ่งข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ปั๊มยากูปั๊มยาแป๊บ ปั๊มยาแป๊บนึง ล้อมยิงกันหน่อย เฮ้ยมึงโดนยิงเหรอ โดนยิงไหมเนี่ยกระสุนกูใกล้หมดแล้วว่ะ นี่ยิงแป๊บเดียวกระสุนจะหมดอ่ะไอ้เหี้ย ลุกสิ มึงลุกสิ มึงลุกดิ
โหมดอะไรหรอครับพี่ผมมาไม่ทันดูย้อนหลังอยู่
หมดอะไรไม่รู้ฮะ เฮ้ยมึงมีกระสุนบ้างปะ
ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวกูไปฟาร์มกระสุนแป๊บนึง
ครับผม ข้างหน้ามีนะลุงขวาบนอะ
โอเคโอเค อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ล่อแม่งไหมล่อแม่งไหม ล่อมันเร็ว เข้าขวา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  โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะแม่งเจ็บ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  มันเจ็บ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  ตาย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 เพราะว่าตาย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 
ครับซ้ำเลยครับซ้ำเลยครับ
ตายตายตายไอ้เชี่ยของตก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 
เปิดกล่องไงอันนี้ไงเปิดแล้ว
กูเปิดได้ปะ
เปิดได้
เปิดไม่ได้กูเปิดไม่ได้ไอ้นี่กูเปิดก่อน กูเปิดไม่ได้อะ เปิดได้ปะ
เอาลองทีละคนครับ
กล่องไม่มันบอกว่าเฮ้ยได้ละได้ละ ไอ้เหี้ยแม่งเจอเราสองคนกรี๊ดอะกูบอกเลยไอ้สัตว์ แม่งเจอเรากรี๊ดอะไอ้เหี้ย ยา เหี้ยของกูเต็มละ
ยังน้ำลุง
เหมือนประเทศอื่นไหม
หมอมีหมอครับซ้ายซ้ายซ้าย
เห็นแล้วรอวงเข้าวงไปเล่น ไปกลางวงดีกว่าไอ้สัตว์ ลาก่อนเพื่อนกูทิ้งมึงแล้ว จริงๆเราควรไปนอนกลางวงนะจริงๆผมเลือกที่ไปนอนกลางวงดีกว่า มีใครอยู่ตรงนี้ปะ เชี่ยวงอยู่นู่น มึงข้างกันไหมให้ตายเหอะกูไม่สน กูเล่นติ๋ม กูติ๋มจัด เพิ่งจะคุยโทรศัพท์อีกเหรอไอ้สัส เฮ้ยหลังเต็มเลยไอ้เหี้ย
มันดิยิงมันดิ
ติดอะไรเนี่ย เฮ้ยติด เชี่ยลุกพิษ เฮ้ยเออ ใครไว้สัตว์ หรือไม่ตาย ปั๊มยาอยู่ ยังลุกขึ้นเองได้ปะวะไอ้สัตว์ แหวก แจ็ควะเนี่ย
โมหลานโมหลาน
โอ้โหหลานช่วยกูดิ เฮ้ยแจ็คช่วยกูด้วยกูอยู่นี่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 มาช่วยกูหน่อยข้างบ้านเร็ว มึงช่วยกูได้ปะเนี่ย กูอยู่นี่กูอยู่นี่มาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อยกูช่วยกูหน่อยเร็วมันลุมกันมันลุมกันมาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย แตก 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 แตกแอะ แอะ
ไม่ได้งอแงเกี่ยวกับกูโก้เดี๋ยวตาย
ไม่โมงงไง
อ้าวลุงมา
ลุงมาว่ะ
โมงไงเลย
แตก
เห็นไหมเดี๋ยวลุง
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง Familiecity